สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ มาที่ Varilux Comfort Max กันต่อ จะมีทั้งเทคโนโลยี Digital Focus Booster และ Plus Optimizer และมากไปกว่านั้นก็จะมีเทคโนโลยี Wave 2.0 และ Flex Optim เทคโนโลยีนี้จะช่วยให้คุณสบายตาในทุกท่วงท่าที่เป็นธรรมชาติ สามารถคำนวณขนาดรูม่านตาและปริมาณของแสง ช่วยลดปัญหาภาพบิดเบือนด้านข้าง คมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ให้มุมมองที่กว้างขึ้นสูงสุดถึงบวก 46% เลย ต่อไปจะเป็นรุ่น Varilux Physio Extensi นะคะ จะเหมาะกับคนที่ต้องการภาพโฟกัสได้เร็ว ได้ไว สำหรับคนที่มีความ active อยู่ตลอดเวลา หรือชอบเล่นกีฬา ออกกำลังกาย และยังเป็นเทคโนโลยี Duo Booster ช่วยออกแบบเลนส์ได้อย่างพิถีพิถัน พื้นผิวด้านหน้าและด้านหลังเลนส์ขยายโซนมองใกล้ทำให้มองภาพได้ดีมากกว่าเดิม และยังเหมาะกับคนที่สายตาสองข้างไม่เท่ากันอีกด้วยค่ะ รุ่นสุดท้ายนะคะเป็น Varilux XR Series เป็นเลนส์ที่พรีเมียมที่สุดของ ESSILOR เลยก็ว่าได้สำหรับใครเนี่ยที่ต้องการอยากได้แว่นที่สวมใส่ที่มุมมองภาพเป็นธรรมชาติ ปรับตาได้ไวตั้งแต่วันแรกที่สวมใส่ เลนส์ตัวนี้จะช่วยตอบโจทย์ให้คุณมากๆเลยค่ะ ทั้งเทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยี Extend จะช่วยปรับการมองเห็นในระยะช่วงแขนได้คมชัดมากยิ่งขึ้น เวลากรอกตาและเหลือบตามองด้านข้าง จะช่วยทำให้ภาพเป็นธรรมชาติ และกรอกตาได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะบอกกับทุกคนว่าถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นกลุ่มเลนส์ Varilux นะคะ นั่นคือเลนส์ที่เหมาะสำหรับกลุ่มคนที่มีสายตายาวตามวัยเท่านั้นนะคะ